ครับมาดูวิธีการเปลี่ยนเพลาตั้งนะครับ ของคูโบต้า L47 คันนี้เพลาตั้งรูดนะครับ พอโฟวินพอขับ4ล้อหน้าขวาไม่หมุนนะครับเพลาตั้งกับเฟืองบายสีรูดเป็นที่เรียบร้อย มาดูนะครับวิธีการถอด อันดับแรกให้เราถ่ายน้ำมันก่อนครับ ถ่ายน้ำมันออกเสร็จอันนี้ถ่ายน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาก็เปิดฝาครอบ ด้านล่างนี้นะครับ เปิดออกให้น้ำมันไหลออกให้หมดนะครับ แล้วเราก็มาคลายน็อต นี่ครับ น็อตลูกหมาก คลายออกเลย แล้วเราก็ หมุนลูกหมากแหลกออกเลย นี่เป็นแบบวิธีที่ไม่มี ตัวดูดลูกหมากนะครับเราก็ใช้วิธีนี้ เราก็นับเกลียวไว้ ในการตั้งของรถไถก็ ตั้งล้อหน้าก็ตั้งไม่ยากนะครับ ถ้าเราไม่มีตัวดูดลูกหมากออกเราไปตีออกอาจจะเสียลูกหมากได้ ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็ คลายน็อตเบอร์19 4ตัวนะครับ ให้คาน็อตตัวผู้นี้ไว้ก่อนนะครับหมุนเข้าสัก 2-3 เกลียวกันมันตก จากนั้นก็ ตีส่งออกนะครับ นี่ครับตอนนี้ยกออกมาแล้ว ต่อมานะครับใช้ ครีมหุบนะครับหุบคลิปล็อกตัวนี้ เฟืองที่เราจะเปลี่ยนก็เฟืองตัวล่าง ตัวนี้ครับกับตัวบน ตัวนี้จะมีลูกปืนติดอยู่นะครับ มีกิฟนะครับ แล้วก็จะมีแหวนรองบางๆตัวหนึ่ง นี่นะครับ กิฟเสร็จแล้วก็แหวนรอง ต่อมาก็ให้เราใช้ครีมหุบ คลิปล็อกตัวนี้ มีคลิปล็อกนะครับ แล้วก็มีแหวนบางๆตัวหนึ่ง นี่นะครับ จากนั้นก็เอาเฟืองตัวนี้ออกมาครับ จะมีแหวนตัวหนาอีกตัวนะครับ มาดูนะครับ ใช้ประแจ L นะครับ กับคีมล็อก ออกมาแล้วนะครับ ครับมาดูนะครับ ด้านขวาเป็นเพลาตั้งใหม่ครับ ด้านซ้ายเป็นเพลาตั้งเก่า เบิกศูนย์มาเลยนะครับเพลาตั้งนี้ ราคา300 บาทครับ ไม่แพง นะครับ รอยสึกชัดเจนเลยครับ ข้างซ้าย เฟืองบายสีนะครับ เบิกศูนย์ตัวละ 1,000 กับ 1,100 บาทนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่า มันรูดแกนข้างในนะครับ รูในนี่ครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ มันจะกินเพลาตั้งไปด้วย ทำให้เพลาตั้ง สึกหรอเร็ว